คุณยายคือเลือกมาเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานแบบนี้
เอา
คุณ
มึงป่านี่เหรอ
คุณยาย
ยายก็ยายเสียเขตตะกี้มันทุกข์แม่นบ่
ครับ
ทุกข์บ่มีเงินมีทองหาลำบากเลี้ยงลูกบัดนี้ท่านนายหลวงเพิ่นมาประกาศให้คนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เลยเฮ็ดนำเพิ่น
ครับ
ก็พ่อกินพ่อเพียงมาบ่เอาเท่าละหลายดอกเงินนั่นน่ะเท่าละยี่สิบสามสิบ
ครับ อื
ก็พ่ออยู่พ่อกิน
ม พออยู่พอกินเนาะ
จ้า
โอ้
มาเฮ็ดจักบ่จักปียี่สิบสามสิบสี่โอ้ยจะว่าได้เจ็ดสิบละไปเฮ็ดมานี่
ครับ <laughs> เฮ็ดเกษตรมาแต่พุ่นละติ
เออเก็บเทียละเล็กเทียละน้อย
ครับ
บ่แม่นว่าสิเอาเทียละหลาย
อืม สวัสดีครับ พบกับผมบาววุฒิช่องวิถีเกษตรพอเพียงครับ มื้อนี้กสิพาพ่อแม่พี่น้องครับ มาเบิ่งเกษตรผสมผสานของคุณยายเจ็ดสิบปี สิเป็นจังไดเนาะครับ เดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณยายเนาะครับ ให้คุณยายแนะนำตัวหน่อยครับ คุณยายแนะนำตัวให้
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ผู้ชม คุณยายชื่อหยังครับ
สุบรรณแสนกงแม่สุบรรณแสนกงเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง
ยายชื่อ อืม
นำพ่อผุนละพ่อพาเฮ็ด
ครับ
เพิ่นแนะนำตัวให้เฮ็ดก็เฮ็ดมาได้สิบกว่าปียี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ครับ
ที่ขาย
เดี๋ยวนี้ เฮ็ดอิหยังอยู่เนี่ยครับคุณแม่
เดี๋ยวนี้เสียหญ้าบักเขียเสียหญ้าบักพริก
โอ้ เดี๋ยว
เสียหญ้ากล้วยค่ะ
ให้คุณแม่ คุณยายเลยนะครับ คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วก็
เจ็ดสิบ
คุณยายอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะครับ เพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสาน
ค่ะ
เพิ่นก็ปลูก ปลูกพริก ปลูกบะเขือ เดี๋ยวให้ เอ่อ คุณยายพายางชมสวนของ คุณยายก่อนเนาะครับ พี่น้องว่าเพิ่นปลูกอีหยังแหน่เนาะ
ปลูกกล้วยปลูกบักเขียบ
อันนี้ก็
ได้ขายทุกอย่าง
ปลูก ครับ นี่ก็สิเป็น
ขายบ่แพงดอกขายอันละสิบบาท ยี่สิบบาท
ครับ
มีทุกอย่างอยู่หน้านี่
มีรายได้ซุมื้อเลยเนาะ
ค่ะ
คุณยาย
มีรายได้ซุมื้อ
เฮ็ดผู้เดียว
เฮ็ดผู้เดียว
ป้าเนาะ พี่น้อง คุณยายอายุเจ็ดสิบปีเพิ่นเฮ็ดเกษตร ผู้เดียวเสียหญ้านี่ครับมื้อนี้มาเสียหญ้า
มาเสียหญ้าบักพริกบักเขีย
เสียหญ้าบักพริกบักเกลือ
ตัดกล้วยเมียขาย
นี่ครับ
เก็บบักเขียบเมียขาย
อืม
กนนอคาเมียขาย
นี่
ขายได้ทุกแนวล่ะแต่บ่ขายแพง
กล้วย กล้วย กล้วยก็สิเก็บไปขายมื้อนี้ครับอันนี้กับ ข้างๆเฮ็ดข้างๆสาเลยเนาะคุณยาย
จ้ะจ้ะ
เนาะ
ฟังสาขอบสา
นี่ เฮ็ดขอบสาอันนี้สิเป็นกล้วยเนาะปลูกกล้วยรอบเลยเนาะ
กล้วย ค่ะ
คุณยายอันนี้ก็สิเป็นพริกมันสิมาเสียหญ้ามื้อนี้ครับพี่น้อง
พริกเขีย
อันนี้ปลูกได้ประมาณเดือนหนึงแล้ว แม่นบ่
แมน
คุณยาย
กำลังเป็นดอกเป็นหมาก
นี่ข้างๆครับ โอ้เพิ่นเฮ็ดงามงามเนาะเสียหญ้าผู้เดียวเด้พี่น้อง
เฮ็ดผู้เดียวเบิดทุกอย่าง
แข็งแรง โอ้โห มีสุยางเทิงคากล้วย
ค่ะ
มีแต่แนวอยู่แนวกินเนาะ
มีแต่แนวขาย
แต่แนวขายนี่ นี่ก็กล้วยครับ กล้วยน้ำว้าเนาะพี่น้อง เบิ่งทีละพี่น้องโอ้ยน่าอยู่มากเลยครับ มีแต่แนวอยู่แนวกินคา
คาพุ่น นอคาเอเอเลยนอคาก็ห้ลายๆขายบ่ไหวบ่ไหว
ขางๆ คุณยายเอาไปส่งอยู่ไสครับหัวคานี่เอาไป
ตรงน้ำบ้านเฮานี่ล่ะน้ำ
ขายน้ำบ้านเฮานี่แล้วนะครับ
ขอนแก่นหม่องลงนวดพุ่นละหม่องนี้ของไปนวด
อืม ให้ลูกสาวไปขายน้ำ
จ้ะ เอาทุกอย่าง
นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็น
พี่ดา
ออกซิดาปลูกไว้
ใช่
กล้วยคาก็ได้ขายเบิดเด้ครับพี่น้องนี่ ข้างๆ สระข้างๆบ่อนี่แหละครับ นี่ บ่ได้เฮ็ดพื้นที่ว่างเปล่าเลยเด้พี่น้องปลูกเบิดซุอย่าง <laughs> นี่
มีเบิดทุกอย่าง
โอ้
ขายได้ทุกอย่างนี่บักธิดา
มันเป็น คุณยายเพิ่นเก็บไปขายซุมื้อเด้ครับพี่น้องนี่ไปขายน้ำบ้าน
ก็บ่หลายต้นดอก ย่างขายทุกมื้อ
บ่พอขายครับ เดี๋ยว พาพี่น้องย่าง อัน สะสองหน่วยเนาะคุณยายเนาะ
จ้ะสองหน่วย
เลี้ยงปลาไปนำ
ยายเฮ็ดมาจ้ะเท่าไหร่ล่ะ สาหน่วยนี่มันจักปีแล้วบ่มีสิบสามสิบปีแล้วแต่เฮ็ดมาจนไม้ต้นไม้เออสานี่
สานี่ติ โอ้ น้ำหลายน้ำเต็มเลยตัวนี้เนาะ
เฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงอย่างคักเลยว่านี่พอ
ทำไปได้ป่ะแม่ โอ้ น้ำมา
อาล่ำนั่นก็เป็นหน่วยแล้วเด้นั่น ยายมาปลูกแต่
แต่ผาลำได้ได้กินหน่วยอะไรมันบ่
ได้กินหน่วยแล้วค่ะ
โอ้โห
ส่วน นี่ออกสองหัว
น้ำน้ำล้นมาเลยครับ ครับ อืม
อ้อมนี่บ่
ครับเอานี่กันก็ได้ไหม นี่ก็รอบๆเลยนะครับพี่น้อง
นี่กำลังเสียสีลงสีลงแตงข้างแตงกัวไปนี่
บริเวณนี้สิปลูกอีหยังก่อนครับ
สิปลูกแตงข้างแตงกัว
สิปลูกแตงข้างแตงกวาไว้นี่
คู่นี่ก็สิปลูกข้าปลูกหยังไป
ครับ นี่ครับโครงการ คุณยายเพิ่นสิปลูกอีก
ต้องการยาย
นี่ข้างๆปลูกกล้วยรอบ เลยครับ นี่แหละพี่น้อง
ค่ะ
เพิ่นก็สิได้เก็บขายซุมือซุมือเด้ครับทั้งคากล้วย ในสานี่ก็มีปลาเนาะแม่
อืมปลากระไร
ปล่อยปลา หอยก็มี
หอยก็ขายได้หอยเชอรี่
อืมหอยเชอรี่
เก็บไปเทียละคู่ก็ได้เทียละร้อย
ครับ นี่ครับ
กล้วย
มีแต่กล้วย งามๆไปเลยครับเด็กขายซุมือเด้ คนปลูกหลายนี่ อันนี้ก็สิตัดไปบ่มขายเนาะ
แม่น
นี่ครับ คุณยายวัยเจ็ดสิบปียาย เพิ่นขยันมากเลยเด้พี่น้อง <laughs> เฮ็ดสวนได้ขนาดนี้อายุขนาดนี้เนาะ โอ
มีผู้ซ้อเดียวก็
ผมยอมยอมเพิ่นขยันอีหลีครับ เบิ่งกล้วยนี่ มีแต่กล้วยเด้ครับปลูกข้างๆเพิ่น
อยู่บกเขียมาลงจักร้อยต้น
แล้วก็สิมีไผ่
แล้วก็เริ่มปลูกก็ไฟก็ได้นี่สิบกว่าอยู่
ข้างๆนี่ ครับ เป็นเฮ็ดเกษตรผสมผสานเฮ็ด เยี่ยมมากเลยเด้พี่น้อง นี่สระ เลี้ยงปลา เลี้ยง ไว้หอยไว้ ข้างๆ เป็นตะยูแห้งครับ นี่แหละเป็น ค้านี่ก็เอาไปเด็กขายสู้มือเนาะ
แมนฝุ่นบางนอมันเพียงฝุ่นนอมันไหล
แม่ นี่ครับ
ฝุ่นแดงใจว่าเลย
ปลูกข่าปลูกกล้วย
นอก็เยอะ
พาพี่น้องยางรอบ
ไปพุ่นมาเฮาพุ่นป้าบอกพริกกลางเดี๋ยวทาง
สระ ครับ ครับนี่ก็จะเป็นอีกบ่อหนึ่งนะครับ
สานึง อันที่เฮ็ดสานี่มันเป็นสามไร่
เป็นอีกสระ ทั้งเบิดสามไร่บ่
จ้าสามไร่
ได้
ที่กระยางนา
นี่สิปลูกยางหน้าครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ปลูกยางหน้าไว้เนาะคุณแม่
เดี๋ยวเฮ็ดมาลง ใส่ปุ๋ยพร้อมด้วยอย่างน่า
เอ้ยคือแปลนดีแท้
<laughs>
คุณยายเสียหญ้าผู้เดียวอีก
จ้า
โอ
เฮ็ดผู้เดี้ยวเสียผู้เดียว
เด้ครับ สุดยอดเลยครับ
อีตาบ่ได้เฮ็ดน้ำดอกอีตายายเฮ็ดผู้เดียว
พี่น้องเบิ่ง คุณยายอายุเจ็ดสิบปี ยังแข็งแรง เดินเดินพี่น้อง ยางเสียหญ้าจนแปลนเบิด แต่นี่ผมก็มาตัดหญ้าอยู่นี่แหละครับพี่น้อง มาตัดหญ้าไปแหงงัวเบิ่ง เป็นเฮ็ดจนแปลนเบิ่น โอ้ยอันนี้เอาหยังมาลงคุณยายพริกติ
จ้าเอาพริกมาลงไหม
โอ้
อืมเมียนรถเลยได้มาลงไหม
โอ้โหอันนี้ก็บกเขียบ
มันก็ลงได้สองสามมือ นี่ก็สีดา
อันนี้บกเขียบ
ต้นก็หักเลย
บกเขียบบกซีดา อืม คุณยายคือเลือกมาเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานแบบนี้
เอา
คุณ
เบิ่งป่ามันหา
คุณยาย
ยายก็ยายเสียเขตตะกี้มันทุกข์แม่นบ่
ครับ
ทุกข์บ่มีเงินมีทองหาลำบากเลี้ยงลูกบัดนี้ท่านในหลวงเพิ่นมาประกาศให้คนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เลยเฮ็ดน้ำเพิ่น
ครับ
ก็พ่อกินพ่อเพียงมาบ่เอาเท่าละหลายดอกเงินนั่นน่ะเท่าละยี่สิบสามสิบก็พ่ออยู่พ่อกิน
ครับ อื ม พออยู่พอกินเนาะ
จ้า
โอ้
มาเฮ็ดจักบ่จักปียี่สิบสามสิบสี่โอ้ยจะว่าได้เจ็ดสิบแล้วไปเฮ็ดมานี่
ครับ <laughs> เฮ็ดเกษตรมาแต่พุ่นละติ
เออเก็บเทียละเล็กเทียละน้อย
ครับ
บ่แม่นว่าสิเอาเทียละหลาย
อืม นี่เป็นเห็ดมา
นี่เฮ็ดนี่ก็ได้ขายได้นี่ โอ้ย
ปลูกพริกนี่ครับ
สามไร่
เป็นคุณยายนี่แหละครับที่เพิ่นหาขายปลูก ผักสวนครัวนี่แหละเอาไปขายน้ำบ้านนะครับพี่น้อง นี่ เพิ่นก็สิปลูกไว้ขายนี่แหละครับอันนี้ก็สิเป็นเป็นหน่วยแล้วเนาะคุณยายเนาะ
เริ่มเป็นหน่วยแล้ว
นี่ครับ สระอีกบ่อหนึ่ง อันนี้บกเขือ พี่ก็สิได้เก็บขายแล้ว
เบิ่งของพี่แม่โดกโดกอยู่
อืม
คนน่ะกำลัง
มันเป็นหน่วยหน่วยดกดิครับพี่น้อง ครับ นี่ โอ้บกพริกพันธุ์นี่อย่างนี่คุณยาย
พี่จินดาค่ะ
พริกแดงจินดาเนาะนี่ โอ้สิได้เก็บขายแล้วตัวนี้
แม่น เดี๋ยวเงินแล้ว
มีแต่บกพริกเด้อครับพี่น้องโซนนี้มีบกพริก
ถุงละเศร้าละเศร้า
อืม ขายดีเป็นหยังแล้วถุงละเศร้าถุงละเศร้าเนาะ
แม่น
นี่ครับ เป็นเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพ่อหลวงครับ นี่บกพริก
ตามรอยพ่อหลวง
ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างทุกที่ปลูกเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ได้ซื้อมีแต่กินของกับของเลย
ไม่ได้ซื้อเลยคุณยาย
ยาก็ไม่ได้ฉีด
ครับ อืม อันนี้เป็นบกพริกพันธุ์อีหยังนี่แม่คือ
บอกพริกขาวพริก
คือสูงดีเนาะ
เออพริกเผ็ดพริกขาวอะไรนี่
อ๋อพริกขาว
นี่เป็นหน่วยเป็นดอกนี่แหละเนาะ นี่มาลงไม้เบิดเด้นี่
เกษตรปลอดสารครับนี่
แม่มาลงไว้
ว่าได้ฉีดยาเด้ครับ อืม นี่ก็ลงมะเขือใหม่
จ้ะ
ฟังนี่
เข้าไปพี่บ่ป้ามันแจวไปพุ่นบ่
นี่ครับ ใส่อยู่พุ่นวะไปไป
แจวเออ นำทางไปพุ่นเนาะ
ครับ เอาครับนี่ก็มาเบิ่งมันแก้วของคุณยายปลูกไว้ อันนี้ก็เฮ็ดผู้เดียวอีก
เฮ็ดผู้เดียวอีก
อืมขุดร่องขุดหยังนี่
เฮ็ดคนเดียว ขุดคู่ขึ้นก็เอาปุ๋ยใส่แล้วก็ขุดคู่ขึ้นแล้วก็
โอ
ปลูก้ ย่าเฮ็ดผู้เดียวเบิดเลยเลยนี่พ่อว่าได้เฮ็ดจักแนว ตาบ่ได้เฮ็ดมีแต่ย่าเฮ็ดคนเดียว เวลามันเป็นหัวก็ขุดไปขาย
<laughs> ว้าด อันนี้ปลูกได้จักมือแล้วโดนไป
โอ้ยท่านได้พ่อเดียนอยู่นี่ไม่ปลูก
อันนี้พระท่านได้พ่อเดือน
อืม
โอ
พุ่นซุ่มนั้นจังพ่อเดียนแล้วพุ่น
้เป็นมันแก้ว และ ประมาณจักเดือนได้เก็บขายคุณยาย
สามเดือนกู้สามเดือนกู้
สามเดือนกู้
จ้ะ
โอ้ เป็น
ขายถุงละเศร้าละเศร้าว่าคู่กัน
มัน มันมันแก้ว แดงบ่หรือขาว
มันเจียวขาวหัวขาวก็มีหัวแดงก็มีแต่ว่าใจเหลียง
ครับ
แต่ว่าแซ่บ
โอ้นี่ครับ
อืม
ขางๆนี่เพิ่นปลูกเพิ่นเลยเด้ครับพี่น้อง
ลงไป้ ออกจากเดียว
คุณยายเพิ่นขยันอีหลี <laughs>
อ้อยว่าเกิดกับปลูกมันแก้วใส่
โอ้ย
จะได้เงิน
พื้นที่นี่ใส่เป็นประโยชน์มากเลยเด้ครับ มันเป็นมันแก้ว ปลูกสุยางอีหลีเนาะครับนี่ คุณยายเพิ่นขยันคัก นี่ โอ้ ปลูกประมาณจากงานนี่
สิบ่
คุณยาย
สองงานอยู่ติ
ได้สองงานอยู่เนาะเบิ่งเรื่องบุกอื้อเบิ่งพาพี่น้องเบิ่งงามงามเลยครับสามเดือนที่ได้เก็บ
สามเดือนกู้
อืม
ขายก็ตายเป็น
นี่ครับ
ปลูกมันแจวมันบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ฉีดยาฉีดหยังมีแต่
ครับ
ใส่แต่ปุ๋ยแล้วก็แล้วเลยมีแต่ขวดไปขายอย่างเดียว
เอาใส่ปุ๋ยอหย่างคุณยาย
ปุ๋ยสูตรสิบห้า
ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า
จ้ะ
อืมเฮาเฮาใส่ก่อนเลยติ
เวลาเฮาสิปลูกเฮาก้นเฮาสิก้นคู่แล้วแม่นบ่
ครับ
เฮาห้อยแล้วเฮาก็กบคู่เข้ามาแล้วก็เน็บ
อืม
เน็บ
เน็บเลย
อืม
ซ้ำนั่น
ตอนนั้น
โอ้ง่ายๆเลยเนาะครับ
กันสั้นใหญ่สิมันสิเนาะ
โอ้
บ่ได้เฮ็ดยากคือบักแตงบักหยังเด้
บ้าน บ้านเฮาบ่ค่อยมีคนปลูกเด้เนาะ
บ่บ่
<laughs> บ่มีใบปลูกเนาะนี่ครับคุณยาย
มีแต่แม่นี่ล่ะแต่ยายนี่ล่ะ
เป็นเฮ็ด เฮ็ดสร้างรายได้
สั่งแล้วได้ใส่ครอบครัวแต่กี้บ่จักเฮ็ดหยังดอกบ่ปลูกหยังมีแต่ทุกข์แต่ยาก
นี่ครับ อืม ครับ
บัดมาเราเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงนี่พอในหลวงพาเฮ็ดนี่แหละเพิ่นบอกเฮ็ดนี่แหละก็เลยเฮ็ดนำเพิ่น
นี่ ครับ อืม
โอ้ย
ปลูกขยันขยันคุณยายเฮ็ดได้นี่อายุขนาดนี้พี่น้องเฮ็ดได้ส่ำนี้แบบโอ้สุดยอดเลยเด้อครับเดี๋ยวพาไปย่างเบิ่งอีกอีกแปลงเนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ